สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาต่อกันอีกกับซนโกฮังนะครับ <laughs> ก็จะมาวาดตอนที่ซนโกฮังกำลังพีคเลยนะครับ ก็เป็นช่วงในวัยเด็กนั่นเองนะครับอ่าเป็นร่างสูงสุดยอดเลยนะครับนั่นก็คือร่างของซุปเปอร์ไซย่าสองนะครับอ่าเรามาเริ่มวาดกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับวาดทรงกลมก่อนนะเพื่อกำหนดอ่าหัวว่าเราจะใหญ่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะทำให้มันเล็กลงหน่อยนะเพราะว่าจะวาดทั้งตัวเลยนั่นเองครับ <laughs> และนี่ก็คือช่วงของแก้มนะครับก็จะหันไปทางด้านขวามือเราเล็กน้อยนะครับแบบนี้เลยนี่นี่ก็คือคร่าวๆของหูนะครับอ่าแล้วก็วาดกรอบตาตรงใกล้ๆกับเส้นแนวนอนซึ่งเป็นเส้นตานะครับนี่แบบนี้ครับก็กำหนดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้เฉยๆนะครับนี่แบบนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแบบนี้เลย เราจะได้รู้ตำแหน่งของลูกตาของเรานะครับอ่าแล้วจากนั้นเราก็จะวาดอ่าคิ้วนะครับเป็นการภาพที่เขาเรียกว่าอะไรอ่าขมวดคิ้วนะครับนี่อย่างนี้เลย สองข้างนะครับ ปึ๊บอ่า จากนั้นเราก็ทำการวาดตาอย่างบรรจงนะครับอ่าค่อยๆนะครับค่อยๆเล็งไปนี่ประมาณนี้นะครับ เราจะได้ลูกตาที่ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็สุดเท่นั่นเองครับและนี่คือจมูกครับก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูกนั่นเองครับนี่แบบนี้เลย อ่าแล้วก็นี่ก็คือปากครับก็ยิ้มๆหน่อยครับนี่ อย่างเท่ครับภาพนี้ อ่าตอนนี้ผมก็เกาๆคางไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็วาดลูกตาครับแบบนี้ อ่า การร่างโครงหน้าก็สำคัญที่ตรงหน้าตาเนี่ยแหละครับต้องวาดให้มันดูดีที่สุดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นนี่ก็คือเส้นหน้าผากนะครับ แล้วก็เส้นกะโหลกนะครับแบบนี้อ่า ฟึบตรงนี้ก็เป็นหน้าผากนะครับหน้าผากก็จะออกทรงแหลมๆหน่อยครับแล้วก็เพิ่มไปแหลมๆอย่างนี้ครับอ่า นี่เติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงบนคิ้วนิดนึงครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของหน้าผากนะครับ ฟึบ แล้วนี่ก็คือปลายผมนะครับ ฟบลงมาอย่างนี้เลยนี่ ก็จะเป็นปลายผมเส้นหนึ่งยาวๆนะครับก็คล้ายๆกับที่ผมวาดไปก่อนหน้านี้ครับ มันก็จะยาวประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมเถิบมาก่อนดีกว่า นี่ลากมาตรงนี้ฟึบ มันจะได้ดูเท่นะครับ ย้ายที่หน่อยครับ <laughs> นี่ เอาปลายผมมาตกประมาณตรงนี้ครับ อ่าจะได้ดูเฟี้ยวครับ นี่ บอกเลยครับซนโกฮังตอนเด็กกำลังที่กำลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างที่สองนี่ตอนนั้นนี่ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับ สุดยอดทรงพลังเลย <laughs> และนี่ครับทรงผมก็จะเหมือนกับซนโกฮังตอนโตที่มีร่างสุดยอดร่างเทพนะครับผมมันก็จะออกยาวๆๆเหมือนกันเลย นี่ แบบนี้เลยครับเหมือนกันเปียบ เสียดายนะครับผมติดติดที่หนีบกระดาษนะครับ <laughs> ก็เลยไปต่อไม่ค่อยได้เอาไว้เติมนอกรอบนะครับนะ ส่วนเพื่อนๆก็ดูไว้คร่าวๆนะแล้วก็ไปเติมเอาเองนะครับอ่ามันจะแหลมๆตั้งชี้ขึ้นไปเลยนะครับนี่แบบนี้เลย พยายามจัดทรงนะครับเวลาเราวาดทรงของซุปเปอร์ไซย่านี่ก็จะเป็นทรงแหลมๆนะครับ อ่าแหลมๆเหมือนหัวเม่นเลยครับนี่ มันจะมีรายละเอียดแหลมๆแบบค่อนข้างจะถี่ยิบเลยนะครับเพราะว่าทรงนี้มันสุดยอดนะครับมันสุดยอดพลัง ทรงผมมันก็เลยแหลมๆเรียวๆกันเยอะเลยนะครับนี่ นี่แบบนี้ครับ โอ้โห วาดแล้วผมยังขนลุกเลยนะครับรู้สึกถึงความมีพลังนะครับ <laughs> แค่ทรงผมก็หนาวแล้วครับนี่ นี่ครับ อ่า ติดที่หนีบก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับวาดได้ต่อครับนี่แบบนี้เลยครับนี่เฟี้ยวเลยครับตอนนี้ออกมาก็โอเคครับจัดทรงได้ดี อ่าแล้วก็เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับอ่าไปละพอละ จากนั้นเราก็ทำการวาดคอนะครับนี่คอก็ประมาณนี้เลยครับ อ่า นี่แล้วตรงนี้คือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วก็ลากโครงมันขึ้นมาเลยนะแบบนี้นี่ กะดูครับ แล้วก็ตรงนี้คือเส้นหน้าอกนะครับ ตรงนี้ก็หัวไหล่ แล้วก็ตรงนี้เป็นแขนท่อนบนนะครับแล้วนี่มือนะครับอ่าประมาณนี้ผมจะ ยื่นมือออกมาแบบกำลังเบ่งพลังเลยนะครับนี่ ปึ๊บ ส่วนเส้นตรงกลางของผมนี่ก็จะออกทางด้านขวานะครับเพราะว่ามันจะตัวเอียงไปนิดนึงและนี่คือเส้นเอวนะครับ ตรงกลางเส้นเอวเส้นแนวนอนล่างสุดก็จะเป็นเส้นสะโพกนะครับและนี่คือเส้นตรงกลางนะครับและนี่คือกางเกงในนะครับประมาณนี้ นี่นี่คือเส้นตรงกลางนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ขานะครับขาท่อนบน ประมาณนี้ แล้วก็ท่อนล่างครับ ล่างคร่าวๆไปก่อนนะครับกำลังยืนท่าตรงนะครับแล้วก็ระเบิดพลัง อ่า นี่ครับประมาณนี้นะครับเส้น จากนั้นเราก็มาเติมรายละเอียดกันครับอ่า นี่ก็คือชุดของเสื้อผ้าของซนโกฮังนะครับมันจะขาดขาดวิงวิงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผ่านศึกมาอย่างโชคโชนละ นี่มันก็จะมีรอยขาดแบบนี้ครับส่วนรอยขาดก็วาดแหลมๆไปไปมั่วๆไปเลยนะครับ อ่าอย่างนี้ครับนี่คือช่วงหน้าอกนะครับ นี่ เสื้อมันก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ฟึบโอเค พยายามดูสมมาตรดู อ่า ความเท่ากันระหว่างซ้ายกับขวานะครับว่าตอนนี้เรากำลังหันหันไปทางด้านขวามือเราค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นก็ลองกะกะเอาอ่าแล้วตรงนี้ก็คือมือนะครับ มือก็มีสี่นิ้วง่ายๆอย่างนี้เลยครับนี่แค่นี้เองครับแล้วก็วาดนิ้วโป้งครับปึ๊บ แบบนี้ อ่าแล้วก็ใส่รายละเอียดนะครับเป็นกระดูกข้อนะครับ ของแต่ละข้อนิ้วครับนี่อย่างนี้ จัดไปครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่เราก็ได้ท่ากำหมัดแล้วแล้วจากนั้นเราก็นี่เพิ่มแขนท่อนล่างไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า เชื่อมกับแขนท่อนบนเลยครับ แล้วตรงนี้ก็คือปลอกแขนเสื้อนะเอ้ยไม่ใช่อ่าปลอกแขนข้อมือนะปลอกข้อมือครับ อ่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับแล้วตรงนี้คือที่รัดเอวนะครับ ช่วงของเส้นเอวละตรงนี้ก็จะเป็นที่รัดเอว ปึ๊บอย่างนี้เลยครับ ก็จะขีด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 ทับทับอย่างนี้ครับนี่ เพิ่มรอยยับของเสื้อหน่อยครับ ก็ขีดขีดใบแบบนี้ครับนี่ขีดขีดปึ๊บเสร็จ นี่ก็จะเป็นช่วงของสะโพกนะครับกางเกงขา อ่า นี่ตรงเป้ากางเกงนะครับแบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บรอยยับ นี่แค่นี้ครับรายละเอียดของเสื้อของโกฮังก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้เอง ก็ไม่ยากเลยครับ อ่า ลองดูครับว่าเราจะให้มันขนาดประมาณไหนนะครับอ่าตรงนี้แล้วกันเราเพิ่มตรงนี้หน่อยอ่า ปึ๊บ ก็ คิดวิธีว่าจะจัดทรงของกางเกงขารอยยับยังไงให้มันดูสวยงามนะครับ นี่ผมก็วาดรอยขาดครับรอยขาด อ่า เรายังก็ยังไม่จำเป็นต้องวาดให้มันดูดีหรือสวยหรืออะไรมากมายในขั้นตอนการสเก็ตนะครับ ก็สเก็ตสเก็ตไปก่อนนะครับ ผิดพลาดเราค่อยแก้ทีหลังครับอ่าตอนนี้ก็สเก็ตไปก่อน กะกะดูเอานะครับ ก็ประมาณเอาอย่างนี้นะครับอ่า นี่แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเช่นกันนะครับ รอยยับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขีดโค้งไปโค้งมาแบบนี้ครับ อย่างเงี้ย ขีดปุ๊บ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 อ่า อันนี้ก็เป็นช่วงของขาเท้านะครับรองเท้า แค่นี้แล้วครับ สุดแล้วกระดาษ เอ สี่ <laughs> อ่ะตรงนี้ก็จะเพิ่มแขนอีกหน่อยนะครับอ่าให้มันดูออกมามีมิติหน่อยอ่า นี่ก็คือแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกัน แล้วนี่ก็คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็ใช้ปากกาได้เลยนะครับอ่าภาพก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับอ่าก็ ตัดเส้นโดยใช้ปากกาเลย แต่ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ยังใช้ดินสอก่อนได้นะครับ เพราะว่าจะได้ลบได้นะครับ <laughs> นี่ ส่วนเวลาเราตัดเส้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตรงกับเส้นดินสอสีแดงก็ได้นะครับอ่าแล้วก็เวลาตัดเส้นก็ตัดแบบผมก็ได้นะครับ ตัดแบบขีดๆนะครับ ไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้นะครับ ขีดเป็นแบบอ่าจังหวะจังหวะก็ได้ครับเนี่ยขีดเส้นหนึ่งปุ๊บแล้วก็ต่ออีกเส้นหนึ่งอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วค่อยไปทำต่อเนื่องอีกทีทีหลังในการตัดเส้นแบบจริง ๆ ก็ได้นะครับอ่า นี่ครับนี่ก็ผมก็จะขีดเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ง่ายดี ไม่ต้องลากเยอะครับ เพราะว่าลากลากบ่อยๆบางทีก็ลากไม่ติดนะครับ <laughs> อ่าแล้วเวลาวาดตรงตัดเส้นตรงใบหน้าก็ต้องระวังนะครับ เพราะใบหน้านี่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องระวังเลยครับ เราต้องวาดหน้าให้มันออกมาให้มันดูดีแล้วก็หล่อที่สุดนะครับ นี่ผมก็ค่อยๆเล็มเลยครับ นี่ดูครับนี่อย่างนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวาดให้หน้าให้หล่อที่สุดนะครับ ช่วงเวลานี้ถ้ากั้นหายใจได้ก็ต้องกั้นนะครับ <laughs> หน้าตานี่สำคัญที่สุดแล้วตรงนี้ครับต้องระวังเลยครับ โดยเฉพาะลูกตาพวกนี้เนี่ย ลูกตาจมูกปากเนี่ย อันตรายมากครับ เป็นโซนอันตรายเลย วาดพลาดทีก็คือที่ร่างมาทั้งหมดก็คือเจ๊งกระบงนะครับ <laughs> เพราะว่าผมใช้ปากกาก็ไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขได้อีกแล้วนะครับอ่าก็ต้องระวังหน่อยครับ นี่ครับ เวลาวาดตัดเส้นทางที่ดีควรจะพลิกกระดาษนะครับคือหมุนกระดาษมาให้มันมือมันถนัดในการร่างนะครับ ส่วนผมนี่มันขยับไม่ได้ครับ จะต้องใช้มือพลิกหามุมเอาเองนะครับ ก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ นี่แต่ก็พยายามตั้งใจวาดทีละหน่อยนะเพื่อให้หน้าออกมาหล่อที่สุดนะครับ ส่วนอื่นจะเสียหรือยังไงไม่ไม่ไม่สำคัญนะครับ หน้าจะต้องมาก่อนนะครับ <laughs> นี่นี่ครับ ค่อยๆครับตั้งใจครับ เพื่อให้หน้าออกมาด้วยดูดีที่สุดนะครับ อ่า ค่อยๆครับค่อยๆอันนี้ ค่อยๆเล็มไปครับ ฟืบโอเค ใจเย็นนะครับ นี่ถ้าหมึกหมึกดำนี่หัวแตกขึ้นมานี่ผมก็กรี๊ดลั่นเลยนะครับ <laughs> ใจเย็น นี่มันขีดไม่ค่อยติดนะครับ ต้องหามุมถนัดถนัดหน่อย ตรงนี้แหละครับก็ค่อยๆครับ ต้องค่อยๆเล็ม ส่วนลูกตานี่ก็ลำบากครับ ค่อยๆครับ เพราะมันลูกนิดเดียวนะครับ เล็กนิดเดียวเองอ่านี่ประมาณนี้ครับ โอเค เฮ้ย ค่อยโล่งครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้หน้าของโกฮังสุดหล่อสุดเท่มาแล้วครับนี่โอ้โหพอวาดหน้าได้ดีก็ทรงพลังเลยครับ ต่อไปเราก็วาดทรงผมกันครับนี่ขีดไม่ค่อยติดนะครับ อ่าค่อยๆลากมานี่ นี่บางทีผมก็ลากพลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพอไปตัดเส้นจริงๆเราค่อยไปทำเส้นผมให้มันหนาขึ้น แล้วก็ไปเหลาเส้นให้มันดีดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ขีดขีดไปก่อนนะครับ ให้เราเห็นเส้นที่เราจะต้องใช้แบบเห็นชัดนะครับ แค่นั้นเป็นพอแล้วนี่แบบนี้เลย โอ้มันติดไปหมดเลยนะครับ <laughs> ติดทั้งที่หนีบ ขยับก็ไม่ค่อยถนัดนะครับนี่แบบนี้เลย อ๋ออาจจะมีบางเส้นที่ลากพลาดก็พลาดไปนะครับแล้วค่อยไปหาวิธีแก้เอาทีหลังอ่าแต่ถ้าใครยังใช้ดินสออยู่ก็ยังสามารถที่จะแก้ไขโดยการลบได้นะครับ แต่ถ้าใช้ปากกาแบบผมแล้วก็ต้องทำใจนะครับ ต้องไปหาวิธีแก้ครับนี่ ตอนนี้จะสั่นมั่งอะไรบ้างก็ช่างมันนะครับนี่ติดติดอีก <laughs> นี่นี่คือความตื่นเต้นของการที่วาดโดยมือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ มันก็จะสนุกประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับมันจะติดไปหมดเลยครับ ขยับก็ไม่ได้ครับเอาโอเคโอเคใส่ไปนี่ เอาให้มันดูดีที่สุดก็พอครับ นี่ครับจัดไปเลยนี่ ฟืบ อ่าโอเค ทรงผมมันก็จะแหลมๆแบบนี้เลยนะครับ ตัดตัดไปเลยครับนี่ไม่ต้องกลัวพลาดนะครับ เพราะว่าที่วาดอยู่มันก็พลาดแทบทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> จะมีสันมงสันมั่งครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับอ่าเวลาไปตัดเส้นจริง ๆ นี่ค่อยค่อยไปลบเส้นดินสอสีแดงออกนะครับ แล้วค่อยไปแต่งให้มันดียิ่งขึ้นนะ เพราะมันจะง่ายกว่านะครับ ตอนตัดเส้นแบบคร่าวๆนี่คืออความเข้มของดินสอสีแดงมันค่อนข้างจะหนาอยู่นะครับ เวลาเราวาดอะไรมันมันเราวาดหมึกดำไปมันแทบจะติดยากนะครับ นี่ครับถ้าใช้ปากกาหมึกแห้งแบบผมนี่มันจะติดค่อนข้างยากครับบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จัดไปเลยครับฟึบ นี่ค่อยๆไปครับเสื้อ บริเวณขอบนอกของเสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้ครับก็ควรจะเป็นเส้นหนาๆนะครับเวลาตัดเส้น ส่วนในรายละเอียดด้านในก็ประมาณเส้นบางๆก็พอครับหนาพอเข้มๆพอครับ แต่อย่าหนาเกินข้างนอกครับเส้นข้างนอกให้มันหนาส่วนเส้นข้างในก็แบบกลางๆนะครับ ไม่ต้องหนาเกินนะครับอ่ามันจะได้ดูมีมิตินะภาพจะดูมิติดูสวยงาม นี่นี่ผมก็ล่างให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่ามันจะประมาณนี้นะครับนี่ ฟึบไปนะครับ ส่วนรายละเอียดของรอยยับรอยขาดส่วนใหญ่ผมก็จะมั่วแบบนี้แหละครับ ไม่ได้เน้นอะไรมาก เน้นแต่ความเร็วในการวาดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจะได้ไม่ต้องไปเมื่อยหลังนะครับแล้วเราจะได้วาดภาพใหม่ๆได้ตลอดเวลาครับนี่ อย่างนี้ครับ เวลาวาดรูปก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมวาดก็ไม่เหมือนนะครับ ผมแค่วาดให้มันคล้ายที่สุดนะครับแล้วก็ดูดีที่สุดในแบบที่ผมชอบเท่านั้นเองนะครับอ่า นี่ครับ วาดออกมาแล้วนี่ก็คือลายเส้นแบบที่ผมค่อนข้างชอบนะครับหรือชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ผมวาดได้แค่นี้นะครับ <laughs> ก็ตามชะตาเลยนะครับอาจจะมีดูดีบ้างดูไม่ดีบ้างก็แล้วแต่นะว่าเอ่อตอนวาดนี่มันสเก็ตออกมาได้ดูดีประมาณไหนนะครับ ถ้าวาดหน้าตาดูดีรูปร่างสัดส่วนมันกะได้พอดีเป๊ะมันก็จะออกมาดูดูดีเฉยเลยนะครับแบบดูดีแบบไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> อ่า อันนี้ก็ถือว่าออกมาดูดีพอสมควรเลยนะครับ อ่า นี่ครับแล้วก็ตัดไปครับแบบนี้ครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวค่อยไปลบเส้นดินสอสีแดงทีหลังนะครับแล้วค่อยตัดใหม่อีกทีนึงให้มันสวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ นี่ นี่ประมาณนี้ครับ โอ้โหครับภาพนี้ ก็เร่ง speed เลยนะครับเพื่อความทรงพลังของซนโกฮังนะครับนอกนั้นก็ตัดตัดไปครับนี่ อยากให้หนาตรงไหนก็หนานะครับ โอเค อ่าแล้วจากนี้เราก็จะไปลงสีแล้วก็ตัดเส้นกันนะว่ามันเป็นยังไง <laughs> โอ้โหตัดเสร็จนี่โคตรเท่เลยครับตอนนี้